สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องพี่น้องพาเฮงนะคะ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยของวันที่ 20 นะคะ วันพุธที่ 20 มกราคม 2564 นะคะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป พี่น้องพาเฮงนะคะ พาเฮงทุกวันเลยก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังนะคะ ของวันอังคารที่ 19 ก่อนนะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างฮานอยพิเศษออกนะคะ 29609 29609 นะคะให้เด่น 4 กับเด่น 1 มาแต่ว่าเด่นไม่เข้านะคะ เด่นไม่เข้าแต่ไปเข้านี่นะคะที่ให้นี่ 09พี่น้องเน้นให้คือ 01 กับ 03 นะคะ แต่ว่า 09 แต่ถ้าใครจัดหมดเลยทั้งเซตก็ได้ไปนะคะ 09 เนี่ยค่ะนะคะส่วน 2 เราก็ไปอยู่หลักร้อยเลยในชุดนี้ไม่มี 6 นะคะก็เลยไม่ได้ 6 เลยได้แค่ 09 นะคะนี่ 09ก็ถือว่าไม่แย่นะคะปังๆเฮงๆ ทีนี้ก็มาดูฮานอยปกติฮานอยปกติออก 67756 นะคะ 67756 นี่ให้เด่น 5 กับเด่น 0 มานะคะ ให้เด่น 5 กับเด่น 0 แต่ที่ให้จับคู่ให้ 56 อยู่นี่นะคะไม่ผิดหวังนะคะ 56 ล่าง แล้วก็เน้นพี่น้องเน้นให้ 7677 นะคะ77 อยู่นี่นี่ไงคะถือว่าเฮงเหมือนกันนะคะ ถือว่าเฮงเลยบนเด้งบนล่างเลยนะคะ 67756 นะคะให้ 977 กลับหัว แล้วก็ 770 นะคะกลับหัวซะงั้นเป็น 677 จะ 966 จะ 977 ก็ไม่ได้เนาะไม่งั้นเฮปังๆเลยนะคะ เฮอย่างแรงเลยโอเค นี่ก็ถือว่าเฮได้เหมือนกันนะคะ เด้งบนล่างเลย 56 กับ 77 นะคะส่วนท่านไหนที่ตามนะคะ ที่ตามที่ถูกก็ขอดีใจด้วยนะคะ ขอแสดงความดีใจด้วยเฮงๆนะคะ เราจะเฮงไปด้วยกัน ทีนี้ก็มาดูของ พิเศษ ไม่ใช่นะคะ โทษที VIP ค่ะ VIP ออก 60413 นะคะ ให้เน้น 4 กับเน้น 5 มานะคะ เข้าเน้น 4 เข้าเด่น 4 นะ ทีนี้เจาะ 0413ไม่มีนะคะ อันนี้หลุดไป และกัน 10 12 แล้วก็ 20 เป็น 13 นะคะ อันนี้หลุดไป อันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยนะคะ จับคู่ผิดนะคะ จับคู่ผิดแต่ถ้าจับเองอย่างที่พี่น้องบอกนะคะ บางทีเราจับเอง อาจจะได้ดีกว่าด้วยนะคะ บางทีนะคะ ลองจับเองดูก็ได้ หรือเลือกบางคู่ที่พี่น้องให้แล้วก็จับเองด้วยอะไรเงี้ย แต่ชุดเด่น 3 ตัวเลยนะคะ 604 นะคะ 604 นะ 3 ตัวเลย โอ้ น่าเสียดายมากเลยนะคะ จับผิดอีกแล้วนะคะ โอเค ถือว่าสถิติก็ยังเป๊ะยังปังอยู่นะคะยังเป๊ะยังปังอยู่ ทีนี้เราก็มาดูของวันพุธเลยค่ะ มาปังต่อเฮงต่อเลยนะคะ พี่น้องพาเฮงต่อเลยนะคะ ของวันพุธที่ 20 มกราคม นอยพิเศษนะคะนอยพิเศษ ให้ชุดเด่นมา ให้ชุดเด่นนะคะ 2 4 6 0 8 แล้วก็ 59 นะคะจับเด่นให้ที่ 6 แล้วก็ 8 นะคะ 6 แล้วก็ 8 คู่ 6 4 6 5 6 6 6 7 8 4 8 5 8 6 8 7 5 0 6 0 7 0 แล้วก็ 80 นะคะ ส่วนที่จะเน้นให้ก็จะเป็น 6 4 6 7 นะคะ 6 4 6 7 8 4 8 7 นะคะ 50 70 นะคะ 50 70 นะ แต่หลักนะคะ แต่ถ้าหลักแล้วจะจัดหมดเลยก็คือ 8 นะคะ 8 5 8 6 8 7 นี่จัดหมดได้เลยนะคะ ทั้งหลักเลยนะ 3 ตัวก็มี 4 8 6 8 6 6 6 6 4 6 7 8 นะคะ นี่เน้นเลยนะคะ 2 ชุดนี้จัดทุกตัวเลยก็ได้นะคะ จัดทุกตัวเลยนะ 2 หลักนี้ ทีนี้ก็มาดูนอยปกตินะคะ นอยปกติให้ชุดเด่น 2 7 8 6 1 แล้วก็ 4 5 นะคะ เน้นที่ 8 อีกนะคะ แล้วก็ 1 นะ 1 3 1 4 1 7 1 9 8 1 8 3 8 4 8 6 6 4 6 5 6 6 แล้วก็ 6 7 นะคะ เน้นเลยที่ 1 นะคะ เน้นที่ 1 จัดทุกหลักเลยนะคะ จัดทุกหลักเลยนะ 1 4 1 3 1 4 1 7 แล้วก็ 19 หรือจะรูดก็ได้นะคะ รูดหลัก 1และก็ 8 นะคะ 81 83 84 86 นะ หรือจะจับเองก็ได้นะคะ หรือจะจับเองก็ได้ในตารางชุดเด่น อันนี้ 3 ตัวนะคะ 284 719 813 614 แล้วก็ 867 นะคะ จับเองก็ได้นะคะ จับเองก็ได้ มีทุกวันอยู่แล้วนะคะ มีทุกชุด ทีนี้ก็มาดูนอย VIP นอย VIP ชุดเด่นให้ 0 2 4 8 3 แล้วก็ 16 นะคะ เน้นที่ 4 แล้วก็ 3 นะคะ เน้นที่ 4 แล้วก็ 3 ส่วนตัวกลางนี่ส่วนตัวกลางนะคะ จะเป็นรองนะ จะเป็นรองนะทีนี้จับคู่ให้นะคะ 41 42 47 48 49 นะคะ 36 37 38 39 83 84 อ่ะซ้ำกันนะคะ 48 กับ 84 อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ 86 87 นะคะ 86 87 นี่ แล้วก็กันนะคะ ตัวกันของ VIP ให้กันด้วยนะคะ 21 22 แล้วก็ 29 นะคะ ส่วน 3 ตัวก็ 241 836 639 นะคะ แล้วก็ 883 นะคะ จับเองก็ได้นะคะ จับเองก็ได้ในตารางชุดเด่นเลยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลยอ้อเดี๋ยวเน้นเด่นให้นะ เน้นให้นะคะ ก็จะมี 41 42 นะคะ 83 86 นะคะ แต่ว่า 3 นี่จัดเลยค่ะทุกตัวนะคะ 36 37 38 39 จัดเลย นี่ค่ะ 3 น่าจะ 3 น่าจะมาเลยนะคะ VIP นะคะที่ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็จับเองก็ได้ค่ะ เลือกเองก็ได้นะคะเห็นชัดนะคะ แคปหน้าจอ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้ากดแชร์ให้ด้วย ก็ยิ่งขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ให้กับคนที่ยังไม่เห็นคลิปนี้นะคะ ยังไม่เห็นช่องนี้ก็ถ้ากดแชร์ให้ด้วยสำหรับคนที่ชอบแนวทางของฮานอยแล้วก็ดาวโจนส์นะคะพี่น้องพาเฮงพี่น้องพาเฮงทุกวันนะคะ ดูช่องนี้ตามช่องนี้รับรองเฮงแน่ๆนะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ ว่าสถิติเป็นอย่างไรสำหรับช่องนี้นะคะ มีเข้ามีถ้า นอยไหนมีหลุดก็ขอประทานอภัยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่ามีทุกเข้าทุกวันนะคะ ไม่เคยที่จะหลุด3นอยนะคะ ก็ รู้สึกจะ มีแค่ วันสองวันมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเข้าเฉพาะตัวเด่นจับไม่เข้าเลยนะคะ คู่ตารางรู้สึกจะมีอยู่ประมาณ2วันนะคะ ที่ถ้าจำไม่ผิด นอกนั้นก็จะมีเข้านะคะ ทุกนอย ถ้า นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ